สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมก็จะไปเกาะแสมสารนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ขายตั๋วนะนะครับค่ายทหารเราต้องเข้ามา บรรยากาศวันนี้ก็ร้อนๆสักหน่อยครับ ตอนนี้ก็รอนะครับ ซื้อตั๋ววัดอุณหภูมิ แล้วก็นะฮะเข้าไปรอซื้อตั๋วอยู่ที่ข้างในนะครับ จะเป็นยังไงรับชมต่อเลยนะครับ บ๊ายบาย
เอาละครับ เมื่อเราซื้อตั๋วเสร็จแล้วเราก็ทำการเดินเข้ามาหรือจะขับรถเข้ามาก็ได้นะครับ เพื่อที่จะไปยังท่าเรือ เพราะว่าภายในนี้ก็มีที่จอดรถ มีทั้งร้านกาแฟนะครับ ร้านกับข้าวต่างๆ อยู่ข้างในก็มี จากนั้นเมื่อถึงเวลาเราก็เดินไปขึ้นเรือกันเลย เรือที่เราจะใช้ข้ามไปยังเกาะก็เป็นเรือประมง โดยจะมีพี่ๆทหารคอยอำนวยความสะดวกให้เราเมื่อเราอยู่บนเรือ ทะเลที่นี่บอกเลยนะครับ บรรยากาศดีมาก เมื่อเราถึงเกาะแสมสารนะครับ ขวามือของเราก็จะมีกระท่อมไว้ให้เราถ่ายรูปหรือไว้นั่งพัก แล้วก็จะมีสัตว์เลี้ยงอย่างเจ้าหมูที่เดินบริเวณหน้าหาด จากนั้นถ้าเราเดินเท้าเข้าไปเพื่อที่จะไปรับฟังคำชี้แจงจากพี่ๆทหาร ว่าเราจะขึ้นรถตรงไหนว่าหาดไหนเปิดให้เราเข้าไปเที่ยวได้ เราก็ต้องฟังคำอธิบายจากพี่ๆเขานะครับ จากนั้นถ้าเราฟังเสร็จแล้วเราก็สามารถไปถ่ายรูปเล่นบริเวณหน้าหาดได้ มีที่สวยๆถ่ายกันเยอะแยะ ถ่ายเสร็จแล้วเราก็ทำการเดินทาง นี่ถ้าเราเดินทางมาเจอเจ้าปูยักษ์ให้รู้ไปเลยนะครับว่านี่คือหาดลูกลม นี่เป็นหาดทรายสวยงาม การใช้จ่ายบนนี้นะครับ บอกไว้ก่อนเลยก็คือแลกเป็นคูปองนะครับ ใช้เงินสดแลกคูปอง กิจกรรมบนหาดก็จะมีดำน้ำ ดูปะการัง หรือเพื่อนๆคนไหนชอบพายเรือก็สามารถพายเรือคายักได้ ค่าใช้จ่ายก็ประมาณ ห้าสิบบาทต่อครึ่งชั่วโมงนะ บริเวณรอบๆก็สามารถนั่งชิลได้เลยนะทุกคน นี่และทริปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับทุกคน ไว้โอกาสหน้าผมไปไหนผมจะมาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆทุกคนดู สำหรับทริปนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
We live as one family in a sweet harmony.